พี่น้องมาอีก บรรยากาศหนึ่งครับ มาชมอีกบรรยากาศหนึ่งของ ภูเรือครับ โอ้ยธรรมชาติงามแฮงครับ อันนี้พิกัดอยู่ที่สวนลุงวุฒิครับ ขึ้นมาทาง พื้นที่สถานที่เพิ่นจัดไว้หม่องถ่ายรูปหม่องเช็คอินครับพี่น้อง ที่เห็นเป็นโรงสีขาวๆนี่ก็คือโรงเพาะชำ กล้าไม้ไม้ดอกไม้ประดับทุกประเภททุกชนิดนะครับ นี่ อาณาจักรของสวนลุงวุฒินะครับ กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับนี่คือสถานที่ เอาไว้คอยจัด นะครับ จัดให้ท่านผู้ชมลูกค้าที่สนอกสนใจมาซื้อนะครับบรรยากาศนี่คือโรงเพาะชำ นะครับโรงเพาะชำมีโรงบ่มโรงเพาะนะครับโรงขยาย นะครับ เช้าบรรยากาศของช่วงเช้านะครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับกับธรรมชาติกับไม้ดอกไม้ประดับทุกประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอนสีครับพี่น้องผม เบิ่งนำกันครับ นี่บริเวณแห่งนี้นะครับ ก็มีไม้ดอกไม้ประดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอนสีครับ นะครับ มีเกือบ100 พันนะครับ สนใจติดต่อได้ครับที่เพจนะครับเพจ นะครับลุงวุฒิ VC Garden นะครับ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับพี่น้องผม เบิ่งบรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับ ช่วงประมาณโมงถึง2 โมงครับนะครับ ที่เห็นไกลโพ้นคือบริเวณที่เป็น ภูเขานะครับ เทือกเขาภูเขา อุทยานแห่งชาติภูเรือโอ้ยไกลสุดโค้นอยากขึ้นไปเบิ่งเด้ นะครับสักมื้อหนึ่งคงมีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขาสูง ถ่ายภาพสวยๆนะครับ มานำเสนอให้พี่น้อง ได้ติดตามได้รับชมนะครับเบิ่งนำกันในช่วงนี้เบิ่งบรรยากาศนะครับ อาณาจักรของ ลุงสวนลุงวุฒิครับ บ้านคำบงอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับพี่น้อง นะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยขึ้นชื่อว่าเป็น อำเภอ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็มีสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็น ดึงดูดนะครับ นักท่องเที่ยวใกล้ไกล ทั่วประเทศทั่วโลกได้มีโอกาสมาสัมผัสมายน กับสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาลำเนาไพรอาหารการกินไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ วิถีชีวิตนะครับ สภาพอากาศที่เย็นสบายใครก็อยากมาเที่ยวนะครับ ในช่วงหน้าหนาวปีนี้นะครับโควิดซาคงเห็นบรรยากาศของพี่น้องนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ มาเที่ยวชมกันนะครับโอเคครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตบท้ายจากที่เคยนำเสนอคลิปของการ เรื่องของไม้ดอกไม้ประดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบอนสีนะครับคลิปที่แล้วได้นำเสนอเรื่องบอนสีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเก็บตกครับ คลิปเก็บตกนะครับ ชวนพี่น้องดูสถานที่อาณาจักร นะครับโรงบ่ม แม่นบอมโรงบ่มนะครับนี่โรงเพาะชำนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับเกือบทุกประเภทนะครับก็จะถูกส่งไปยังอำเภอต่างๆ จังหวัดต่างๆ ในการขายไม้ดอกไม้ประดับส่วนมากนะครับ พี่น้อง ที่ค้าขาย ไม้ดอกไม้ประดับนะครับพืชสวนต่างๆ นะครับกะสิมาเมืองเลยนะครับ โดยสถานที่ที่มีการจำหน่ายมากที่สุดก็คือเขตอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับเอา เบิ่งคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์มีสาระมีบันเทิงกับฝากในเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดติดตาม มหายศพาเที่ยวนะครับ ช่อง YouTube มหายศพาเที่ยวนะครับ ให้มีกำลังใจนะครับ มีกำลังใจในการนำเสนอคลิปดีๆ ที่มีสาระที่บันเทิง ให้รอยยิ้มกับพี่น้องนะครับ ได้เบิ่งได้ติดตามชมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งให้สั่น แบบรัวๆนะครับ เพื่อรับคลิป ใหม่ๆของมหายศพาเที่ยวนะครับ ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ กับการชม วิดีทัศน์หรือวิดีโอของมหายศพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ